โอเคครับหล่อแล้วใช่ไหม
หล่อไม่เสร็จค่ะ
<laughs> หล่อไม่เสร็จ <laughs> โอเคสวัสดีครับ แก๊ปดับเครื่องตลอนทัวร์อ่าวันนี้เรานัดพี่คนขับแท็กซี่คนหนึ่งไว้พี่แก๊ปแท็กซี่ ชื่อพี่ต้นโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาเขากันไป นี่รถพี่ต้น นี่พี่ต้นกำลัง กำลังนี่อยู่ พี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลี่นะครับ
ครับผม
โอเคครับทำอะไรอยู่ครับพี่
กำลังทำความสะอาดรถอยู่ครับ
ทำความสะอาดรถอยู่โอเคเดี๋ยวผมขอฝากของนิดนึงแล้วกัน
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ สวัสดีครับผม ผมต้นครับผม ตอนนี้ขับ Grab แท็กซี่อยู่นะครับ วันนี้จะพาไปตะลอนทัวร์ย่านบางเขนนะครับ ไปครับ ร้อนไหมครับวันนี้
อากาศร้อนมากวันนี้วันนี้แดดแรงนะครับฝนไม่มีไม่มีฝนเลย
<laughs> ใช่ วันนี้ไม่มีฝนแน่นอน <laughs> เราไปกันเลยนะครับ
ไปกันเลยครับ
ครับ
อ่า
ข้างหลังแอร์ถึงไหมครับ อ่า
ก่อนเริ่มทำงานนี้ต้องทำยังไงบ้างอะครับพี่ต้น
ก็ทำความสะอาดรถครับ แล้ว
ครับ
ก็มีสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคจากแกร็บที่ส่งมาให้อะครับ
อ๋อครับ
ฉีดแล้วก็เช็ดนะครับ วันนี้จะพาไปทานตรงร้านย่านหลักสี่ดอนเมืองนะครับ เป็นร้านข้าวแกง แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วย เยอะครับตรงนั้น ข้าวแกงร้อยหม้อ ถึงแล้ว ครับ จุดรวมแท็กซี่
แสดงว่ามีทุกเวลาเลยใช่ไหมครับแบบ
ใช่ครับ ทั้งวัน แต่ช่วงเที่ยงจะเยอะหน่อย ครับ นี่ถึงแล้วครับ ร้านข้าวแกงร้อยหม้อ ครับ มีน้ำพริกผักฟรีครับ ร้านคุณนายข้าวแกงร้อยหม้อนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้เขียวหวานกับเนื้อทอดมาทานนะครับ
อ่าอันนี้ทำไมถึงชื่อร้านเป็นข้าวแกงร้อยหม้อครับ
ก็มีหลายอย่างหลายเมนูครับ ตักข้าวไม่อั้น
ในราคาเพียง
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท รู้จักร้านนี้ได้ยังไงครับ
ก็ส่งจากสนามบิน แล้วเราก็แวะมาครับ เห็นแท็กซี่จอดกันเยอะ ก็เลยเลี้ยวเข้ามาบ้างนะครับ
อ่า อืม
ก็เลยเข้ามาตลอดเลย
ก็เข้ามาตลอดเลยติดใจเลยใช่ไหม
ครับ ครับผม ลองชิมดูครับว่าอร่อยไหม
ได้ครับวันนี้ผมได้แกง ไม่ดิ <laughs> ผัดกะหล่ำปีหมูแล้วก็พะแนงเนื้อนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองกินกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่าผมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดพี่กินเผ็ดไหมได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
ได้ครับได้กินได้ อร่อยอร่อยอันนี้ก็จะเห็นพี่ๆแท็กซี่นะครับวนเวียนกันไปตลอด มาบ้างเนี่ยแป๊บเดียวก็มาแล้วหนึ่งคันสองคันอะไรเงี้ยนะครับ คาดว่าพี่ๆแท็กซี่ทุกคนก็น่าจะรู้จักดีแหละร้านนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่แท็กซี่จะรู้จักกันครับแล้วเขาจะผ่านมาก็จะแวะกันนะครับ
อืม จบร้านแรกกันไป อันนี้จะไปร้านไหนกันครับพี่
ต่อไปจะเป็นร้านข้าวเหนียวไก่ย่าง
อ่า
ส้มตำเป็นร้านริมทางอะครับก็วิ่งวิภาวดีเดี๋ยวไปเข้ากำแพงเพชรสองไปทาง อ่าหมอชิดอะครับ ทางขนส่งจตุจักร
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวไปกลับรถหน้าหมอชิด แล้วก็จะเจอแล้วครับอยู่ซ้ายมือครับ
ข้างหลังเนี่ยคุ้งๆนี่คือไม่ใช่หมอกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับควันจากร้านเนี่ยนะครับ
อ่า
ควันย่างไก่
โอเคไป
<laughs> ครับ ป้านี่อะไรนะ
อันนี้ปลาร้าสับปลาจอม
ปลาสับ ปลาจอม
อันนี้เปรี้ยวหวาน
เขียวหวานครับทานฟรีนะครับป้าให้ทานฟรี
จ้า ข้าวเหนียวเลยข้าวเจ้า
เรา เราจ่ายเอาข้าวเหนียวครับป้า อันนี้เราซื้อแค่นี้ ที่เหลือฟรีครับที่เหลือทานฟรีใช่
ที่เหลือ
<laughs> ครับ
ก็เยอะมาก เยอะมากนี่คือว่าไม่ได้ที่สั่งนะ เป็นที่แถม <laughs> มานะครับคือที่สั่งเราอ่ะเราสั่งกันแค่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับสาม
สั่งมาสามอย่าง
สามอย่าง
ที่เหลือเขาก็จะเป็นบริการของทางร้านนะครับ ก็จะมีพวกส้มตำผัก
ส้มตำ
น้ำพริก อะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนข้าวให้อันนี้มัน
โอ้ไม่เป็นไรครับพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ร้อนๆลูก
นะครับ
นึ่ง
<laughs> ขอบคุณครับ
เคล็ดลับสำหรับผมนะเจอลูกค้าก็สวัสดีครับก่อน แค่นั้นนะครับแล้วก็ขึ้นมา เราก็ไม่ไม่ชวนลูกค้าคุย ถ้าลูกค้าอยากคุยเดี๋ยวเขาคุยเองนะครับแค่นี้แหละครับลงรถเราก็ขอบคุณครับ
เราจอดตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือเป็นเป็นเป็นโซนที่จอดเขานะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขมิ้นครับผมซอยพหลโยธินสามสิบสี่ย่านบางเขนนะครับ
ย่านบางเขนโอเค
ครับ เข้าไปเลยเนาะ
ไปเข้ากันเลยดีกว่าไป
ครับ ครับ
มีเมนูอะไรบ้างครับพี่
เป็นเค้กมะพร้าวครับผม
เค้กมะพร้าว
แล้วก็บานอฟฟี่กล้วยนะครับมูสมะม่วงสับปะรดนะครับ
อ่ะพี่เลือกชิมก่อนเลยครับเลือกอะไรดี
เอ่อเค้กมะพร้าวดีกว่าครับ
อ่าเค้กมะพร้าวน่ากินมาก เอานะครับ อืม เฮ้ยเฮ้ยอร่อยอร่อย มันแบบนุ่มๆดีอ่ะลองนี่ไหม
บานอฟฟี่กล้วย กล้วยครับออกมันๆหมูมะม่วงสับปะรดนะครับ
อ่าหมูมะม่วงสับปะรดนะครับโอ้ยน่ากินทุกอย่างเลย เป็นกะทิ
เปรี้ยวๆหวานๆครับ
ชอบอันไหนสุด
มะพร้าวครับ
<laughs> มะพร้าวเพราะสั่งเอง
ครับ ร้านนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยครับผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับรู้สึกประทับใจนะครับพี่คนขับท่านไหนผ่านก็ลองแวะได้นะครับ
หนึ่งสองสาม
ที่สุดท้ายแล้ว
ที่สุดท้ายแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขนนะครับตรงนี้ก็เป็นสะพานแล้วก็มีบ่อปลาที่ให้อาหารปลานะครับ
อ่าให้อาหารปลาได้ด้วย
ครับ
ไม่รู้ว่าจะให้อาหารปลาหรือว่าให้อาหารนกกันดี <laughs> โอเคป่ะเราเข้าไปชมวัดกันดีกว่าพี่
ครับ
ไปครับ ไปเลย
ได้อาหารปลามาแล้วนะครับถังละยี่สิบบาทนะครับ ไปให้อาหารปลากันครับ
นี่คือการให้อาหารปลานะครับ ที่มีนกคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เราก็ให้อาหารนกอาหารปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะได้ไปรับงานต่อ
ยังไม่เหนื่อยนะ
ยังครับ <laughs> จะไปได้ต่อฝากถึงพี่ๆแกร็บไบค์แล้วก็แกร็บคาร์แกร็บแท็กซี่นะครับ
ยังไม่เหนื่อย <laughs> โอเค
อยากให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยครับผมดูแลสุขภาพด้วยครับ
หนึ่งสองสาม ทางแก๊ปเราก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมด้วยกัน โอเคครับ
ทำไมมันไม่ไปเหมือนตอนพี่รีบ
<laughs>